วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายพันเทพ เสาโกศล ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานดูโฮมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เนรมิตโฉมใหม่สาขาขอนแก่น จัดเต็มครบทุกกลุ่มสินค้า พร้อมหนุนการเติบโตตลาดอสังหาเพื่อชาวอีสาน ดูโฮมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เนรมิตโฉมใหม่ สาขาขอนแก่น ศูนย์จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซม และตกแต่งบ้านครบวงจร เป็นที่รู้จักกันในนาม มหาอาณาจักรบ้าน จัดใหญ่แห่งปี โชว์ปรับลุคใหม่ทั้งร้าน อาทิ โซนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ เครื่องครัว โคมไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ เครื่องมือช่าง สีเคมีภัณฑ์ และอื่นๆ เพื่อตอบโจทย์การขยายตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในจังหวัดขอนแก่น พร้อมยกทัพโปรแรงสินค้าลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จัดใหญ่แจกทองทุกวัน ลุ้นรับวันละ สอง รางวัล รวมทั้งหมด ยี่สิบ รางวัล และช็อปครบรับฟรีคูปองส่วนลดสูงสุดกว่า หกหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคุณอาริยา ตั้งมิตรประชา กรรมการบริหารบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน หรือดูโฮม กล่าวว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของดูโฮม โดยจากเดิมใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดสออุบลวัสดุ จังหวัดอุบลราชธานี และเติบโตเป็นธุรกิจโมเดิร์นเทรดที่ได้รับการตอบรับที่ดีเสมอมา จนทำให้เราเป็นศูนย์ค้าปลีก ค้าส่ง วัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซม ตกแต่งบ้าน ชื่อดังระดับประเทศกว่า สี่สิบ ปี โดยดูโฮมสาขาขอนแก่น นับเป็นสาขาที่ สี่ และเป็นจังหวัดศูนย์กลางของภาคอีสานที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ หก ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของประเทศ อีกทั้งยังมีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์ และการคมนาคมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟรางคู่ โครงการยกระดับสนามบินขอนแก่นให้เป็นท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น โครงการขอนแก่นเมืองอัจฉริยะเป็นต้น บริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนสาขาขอนแก่น ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ